ลอยมาให้กอดได้เด้อจาก2 นาทีกับมีแห้งดอก อยากกอดไอ้จาก2 นาทีอยากกอดแค่เนี้ยเพราะไอ้คนมีเจ้าของปล่อยให้มาให้กอดหน่อยนะพ่อหนุ่มเนื้อทองถึงบ่ได้ไอ้มาคลองแต่มากอดน้องจาก 2 นาที
สวัสดีครับผมเก่งเกษตรซิ่งในเครือ SCB รุ่งเรืองนะครับภายใต้การบริหารงานของคุณนครบำรุงไทยครับผม วันนี้นะครับมีลูกค้าพิเศษนะครับ ท่านมาถึง มาจากที่มาจากไหนนะครับ
พิจิตร
พี่ก็มาจากพิจิตรนะครับ
บึงนาลางบึงนาลาง
อยู่บึงนารางนะครับท่านอุตสาห์เมตตานะครับ มาอุดหนุนนะครับ เป็นยกล่องของเรานะครับ ตัวนี้เป็นโครง 3 นิ้วนะครับ ความกว้าง1.80 เมตรนะครับ ใช้บัว 32211 ใช้ใบผานเบอร์ 24 นะครับ พี่อันนี้คือพี่ไปทำเกี่ยวกับข้าวโพดหรือมันพี่
มันครับ
ไปทำมันนะครับ
มันสำปะหลัง
พี่เขาไปทำมันสำปะหลังนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเราจะไปส่งพี่เขาในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดเก็บสีนะครับ อะไรที่มันไม่เรียบร้อยก็จะเคลียร์ให้หมดนะครับ เพื่อความสะดวกในการที่พี่เขาจะไปโรงงานเลย ยังไงก็ขออนุญาตทราบชื่อเขาก่อน พี่ชื่ออะไรนะครับ
ณรงค์ชมพู
พี่ณรงค์ชมพูและพี่ผู้หญิงชื่ออะไร
มณฑรัตน์ชมพูค่ะ
พี่มนทลักษ์ชมพูนะครับสองท่านนี้น่ารักมากนะครับ พอมาปุ๊บถูกใจคุยง่าย จ่ายเลยนี่คนนี้ของจริงนะครับ ผมนี่
จดที่อยู่จดที่อยู่
ยังไงก็ทางบึงนารางนะครับ
ที่อยู่
เดี๋ยวเราจะไปส่งพรุ่งนี้
ที่อยู่
ครับ
บ้าน
ยังไงก็ต้องขอกราบขอบคุณพี่เขามากเลยนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามีอะไรรับใช้ก็เรียนเชิญนะครับ พี่ขอบพระคุณมากครับพี่เป็นลูกค้าประจำด้วย ครับสวัสดีครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ